ปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้เพื่อความสุขที่แท้จริง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ในวันนี้นะครับ เคยไหมครับที่เรารู้สึกว่าชีวิตมันหนักไปหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งอนาคตที่เรายังมองไม่เห็น แต่เรากลับเอามานั่งกังวลจนไม่เป็นอันทำอะไร หลายครั้งที่เราพยายามทำให้ทุกอย่างออกมาดีที่สุด แต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นไปตามที่หวัง บางทีก็มีคนพูดอะไรที่เราไม่อยากได้ยิน บางทีเหตุการณ์ก็พลิกผันจนเราตั้งตัวไม่ทัน และเราก็เผลอพยายามไปควบคุมสิ่งเหล่านั้น ทั้งที่จริงๆแล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่เราควบคุมได้เลย วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยกันเรื่อง การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ครับ หัวข้อที่ฟังดูง่าย แต่ทำจริงๆแล้วอาจจะยากมาก แต่ถ้าเราเข้าใจและค่อยๆฝึกได้ จะช่วยให้ชีวิตของเรามีความสุข มีสมดุล และที่สำคัญ ใจเราจะเบาลงเยอะเลยครับ อะไรคือสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ ก่อนอื่นมาลองแยกกันชัดๆก่อนครับว่าอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมได้ และอะไรคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมได้ก็คือความคิดของเราเอง การกระทำของเรา อารมณ์ของเรา และการดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือวิธีที่เราเลือกตอบสนองต่อสถานการณ์ต่างๆ ส่วนสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็คือ ความคิดของคนอื่น คำพูดของเขา เหตุการณ์ภายนอก หรือแม้กระทั่งอนาคตที่ยังมาไม่ถึง ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติว่าเราอยู่บนถนน รถติดมาก เราควบคุมการจราจรไม่ได้หรอกครับ แต่เราควบคุมได้ว่าจะเลือกหงุดหงิดและบ่นทั้งทาง หรือจะเปิดเพลงที่ชอบ ฟังพอดแคสต์ดีๆ แล้วใช้เวลานั้นให้ใจเราผ่อนคลายขึ้น หรืออีกตัวอย่างนะครับ เวลาเราทำงานแล้วมีคนมาวิจารณ์แรงๆ เราควบคุมคำพูดเขาไม่ได้ แต่เราควบคุมได้ว่าจะเอามาเก็บเป็นทุกข์ หรือจะเลือกมองว่าคำวิจารณ์นั้นมีส่วนไหนที่ช่วยให้เราปรับปรุงได้บ้าง ตรงนี้แหละครับคือจุดสำคัญ เพราะถ้าเราพยายามเอาแรงใจไปบังคับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เราจะเหนื่อย เครียด และสุดท้ายก็ผิดหวัง แต่ถ้าเราโฟกัสกับสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ เราจะมีพลังมากขึ้น และใจเราก็สงบขึ้นด้วย แล้วคำถามก็คือ เราจะปล่อยวางยังไงดีล่ะครับ ผมมีหลายวิธีที่อยากแชร์ให้ฟัง ข้อแรก แยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และไม่ได้ วิธีง่ายๆ คือ เวลามีเรื่องกังวลให้ลองเขียนลงกระดาษ แบ่งเป็นสองคอลัมน์ ฝั่งซ้ายคือสิ่งที่เราควบคุมได้ ฝั่งขวาคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ แค่ทำแบบนี้เราจะเริ่มเห็นชัดเลยว่าเราเอาพลังไปเสียกับฝั่งไหนมากกว่ากัน ข้อ สอง ให้ความสำคัญกับสิ่งที่ควบคุมได้ อย่างเช่น เปลี่ยนมุมมองความคิด เลิกคาดหวังสิ่งที่ไม่สมจริง หันมาดูแลสุขภาพ กินอิ่ม นอนพอ ออกกำลังกาย หรือบางทีแค่หายใจเข้าลึกๆ ก็ช่วยดึงใจเรากลับมาได้แล้วครับ ข้อ สาม ปรับทัศนคติ ยอมรับความจริง การยอมรับไม่ได้แปลว่าแพ้นะครับ แต่คือการไม่ฝืนจับสิ่งที่มันอยู่นอกมือเรา เช่น ฝนตก เราหยุดฝนไม่ได้หรอกครับ แต่เรากางร่มได้ หรือเปลี่ยนแผนได้ ข้อ สี่ สร้างระบบสนับสนุน เราทุกคนไม่จำเป็นต้องแก้ทุกปัญหาคนเดียว การคุยกับเพื่อน ครอบครัว หรือขอคำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ มันช่วยได้มากนะครับ ข้อ ห้า ระบายอารมณ์อย่างสร้างสรรค์ ถ้าอัดอั้นก็ลองเขียนบันทึกความรู้สึกลงในสมุด หรือหากิจกรรมที่ช่วยเบี่ยงความคิด เช่น อ่านหนังสือ วาดรูป ออกกำลังกาย เดินเล่นในสวน บางทีการได้เบี่ยงความสนใจไปทำสิ่งดีๆ ก็ช่วยให้เราไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้แล้วครับ แล้วผลลัพธ์ของการปล่อยวางคืออะไรบ้าง หนึ่ง สุขภาพจิตดีขึ้น ความเครียดลดลง วิตกกังวลน้อยลง แม้แต่โอกาสที่จะเป็นภาวะซึมเศร้าก็ลดลงด้วย สอง ความสัมพันธ์ดีขึ้น เพราะเราจะไม่พยายามไปบังคับหรือเปลี่ยนคนอื่น แต่เลือกที่จะเข้าใจและยอมรับมากขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ไหลลื่นกว่าเดิม และ สาม ความสุขในชีวิตเพิ่มขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่เรามีอยู่ เช่น แค่ได้กินอาหารอร่อยๆ นั่งพักผ่อน หรือได้คุยกับคนที่รัก และ สี่ เราจะยืดหยุ่นมากขึ้น พร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลง และความไม่แน่นอนของชีวิต เพราะสุดท้ายแล้ว โลกนี้เปลี่ยนตลอดเวลา แต่ใจเราต่างหากที่ต้องฝึกให้มั่นคง สรุปวันนี้นะครับ การปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ไม่ใช่การหนีปัญหา แต่คือการเลือกใช้พลังงานไปกับสิ่งที่เราควบคุมได้จริงๆ เราควบคุมได้แค่ความคิด การกระทำ และการตอบสนองของเราเอง ส่วนสิ่งอื่นๆ ถ้ามันอยู่นอกมือเรา ก็เรียนรู้ที่จะยอมรับ และปล่อยให้มันเป็นไป อยากฝากแบบฝึกง่ายๆก่อนจบนะครับ ลองเขียนสิ่งที่คุณกำลังกังวลอยู่ตอนนี้ แล้ววงกลมรอบสิ่งที่คุณควบคุมได้ แล้วคุณจะเห็นเลยครับว่ามีหลายอย่างที่จริงๆแล้ว เราควรปล่อย ไม่ใช่แบกไว้ เพราะการปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมรับเพื่อให้หัวใจเราได้พัก และเดินต่อไปอย่างเบาสบายมากขึ้นครับ และถ้าวันนี้คุณกำลังเหนื่อย อย่าลืมนะครับว่าคุณไม่ได้เดินอยู่บนเส้นทางนี้คนเดียว ยังมีอีกหลายคนที่เผชิญสิ่งเดียวกัน และคุณก็มีพลังมากพอที่จะก้าวผ่านมันไปได้ ขอบคุณมากนะครับที่ฟังจนจบ หากเนื้อหานี้ทำให้คุณได้แรงบันดาลใจ หรือช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง ฝากกดติดตามพอดแคสต์นี้ไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ และเราจะได้เดินทางไปด้วยกันอย่างเข้มแข็ง